สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าข่าวบันเทิงกับแบมปรมินทร์อีกแล้วนะคะ วันนี้แบมมีเรื่องราวที่น่ายินดีค่ะมาฝากให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีของสาวก้อยรัชวินแล้วก็หนุ่มตูนอธิวราค่ะ ที่ตอนนี้ค่ะได้ออกมาประกาศแล้วว่าภรรยาสาวก้อยรัชวินค่ะได้ตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทั้งคู่ค่ะก็ได้โพสต์ภาพใน Instagram นะคะ เป็นภาพหาดทรายค่ะที่มีข้อความเขียนว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามค่ะ ซึ่งตอนนั้นหลายคนก็เดาว่า เอ๊ะ หรือว่าสาวก้อยจะตั้งครรภ์แล้วหรือเปล่านั่นเองค่ะ
หากย้อนกลับไปตอนที่ทั้งคู่เริ่มจีบกัน ทั้งคู่เคยเจอกันครั้งแรกเมื่อตอนที่สาวก้อยจัดรายการวิทยุ แล้วหนุ่มตูนได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ ซึ่งระหว่างที่สาวก้อยสัมภาษณ์ในครั้งนั้น ก็ทำให้ตูนประทับใจ พอสาวก้อยฟังทุกคำตอบที่ตูนพูด แล้วนำมาถามต่อ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ และความตั้งใจของสาวก้อยนั่นเองค่ะ หนุ่มตูนเริ่มจีบผ่านทางหนุ่มอุ๋ยบุดด้าเบสที่รู้จักกับสาวก้อยอยู่แล้ว ซึ่งหนุ่มอุ๋ยก็ได้เป็นพ่อสื่อให้ ซึ่งทางด้านสาวก้อยก็ปลื้มพี่ตูนในฐานะศิลปินอยู่แล้ว และยิ่งมาเจอตัวจริง ก็ประทับใจในความสุภาพ และความขี้อายของพี่ตูนนั่นเองค่ะ หลังจาก in love มาสิบปี หนุ่มตูนก็ได้ขอสาวก้อยแต่งงานในระหว่างออกกำลังกายด้วยกัน เป็นการขอแต่งงานที่เรียบง่าย แต่เชื่อว่าเซอร์ไพรส์ฝ่ายหญิงแบบสุดๆ เพราะไม่คิดว่าการขอแต่งงานจะมาในโมเมนต์นี้ ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่หลายๆคนอิจฉาเลยค่ะ หลังจากที่แต่งงานกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก้อยและตูนก็ได้ออกมาเฉลยข้อความบนหาดทรายที่เขียนว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม ซึ่งสาวก้อยก็ได้เฉลยผ่านทาง YouTube ของตัวเอง ซึ่งในคลิปนะคะ สาวก้อยก็ได้เซอร์ไพรส์หนุ่มตูนในวันวาเลนไทน์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา
Happy Valentine ค่ะ <laughs> ขอโทษที่ปลุกกลางดึกนะ
หนูไม่ได้หนูไม่ได้ปลุกเลยหนูก็แค่นั่งเฉยๆแล้วก็ยิ้ม
ไม่รู้จะบอกบียังไงเฉยๆอะ มาแล้วนะคะป๊าป๊า คุณพ่อ
ใครเอ่ยใครเอ่ย
<laughs> เป็นพ่อแล้วนะ
ใช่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 
<laughs>
ซึ่งสาวก้อยได้เซอร์ไพรส์ด้วยการบอกข่าวดีว่าได้ท้องลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้เล่นเอาคุณพ่ออย่างหนุ่มตูนยิ้มแก้มปริที่ได้เป็นคุณพ่อแล้ว พร้อมกับเผยภาพโมเมนต์อัลตราซาวด์ให้เห็นสัญญาณการเต้นของหัวใจของลูกน้อยนั่นเองค่ะ
เงินแดงเนี่ยหัวใจเต้นเห็นไหมนั่นเพิ่งสร้างเลยเนี่ย
หัวใจคือสี
สีแดงน้ำเงินเนี่ยมันไปคนละทิศมันจะมันจะคนละ
ครับหมอ
ไปกับกลับคนละสีนะนะเดี๋ยวเราฟังเสียงแล้วกันเนี่ยนะ สัญญาชีวิต สัญญาชีวิตอัตราต้องดูข้างล่างโอเค
เป็นพ่อแล้วนะ
ใช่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 
เนี่ยหนูทำอะไรเนี่ย
อ่ะ
หนูทำอะไรอ่ะ
แล้วนี่เห็นเพศหรือยังอะครับ
หมอก็อยากจะบอกเลยว่า ก้อยไม่ทันได้บอก
เหมือนผู้ชายอ่ะ
หมอดูแล้วมันเหมือนผู้หญิงมากกว่า
อ๋อเหรอ
อ้าว ยังไงคะเนี่ยหมอ
นะ
หนู
หมดเวลาของเล่าข่าวบันเทิงแล้วนะคะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรง สามารถเข้ามาพูดคุยและติดตามพวกเราได้ที่ Facebook ไอ จี YouTube ของมาดามเม้าท์ได้เลยค่ะ และวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ